ทุกคนครับ ดูดิ ดูเมียผมดิ ทั้งเก่งทั้งสวยอ่ะ ดูดิ โอ้โห สมแล้วที่เป็นเมียผมเนี่ย ทั้งเก่งทั้งสวยแบบเนี้ยค่อยเหมาะสมกับผมหน่อย เพราะผมก็ทั้งหล่อทั้งเก่งเหมือนกันทุกคน ดูดูโอ้โห ดูท่าอื้อหือโคตรน่ารักอ่ะ เมียผมต้องเหนื่อยแน่ๆเลยครับ เดี๋ยวเอาน้ำไปให้เมียสุดที่รักผมก่อน ที่รักเก่งมากเลยอ่ะ น้ำหน่อยน้ำหน่อย
ไม่ต้องปิดบังได้ไหมเอาตรงตรงจะจีบกันใช่ไหม ดูที่หน้าแดงหมดละพูดออกมา ไม่คิดอะไรหรอกนะ เธอไม่คิดอะไรทั้งนั้น ที่มาสบตาวันนั้น พูดกับฉันว่าแค่บังเอิญ ไม่ต้องปิดบังได้ไหมเอาตรงตรงจะจีบกันใช่ไหม ดูสิหน้าแดงหมดละ เพราะมีอีกหลายคนที่กำลังรอฉันเธอช้าไปเพียงแค่นิดนิดอาจจะทำให้เสียได้ทั้งชีวิต นะเธอ ฉันรู้ตัวดี ความน่ารักของฉันมันคงยากเกินจะต้านทานไว้ ให้ตายสิเธอ ถ้าเธอไม่พูดมันฉันคงไม่รอแล้ว ให้ไว้นะเธอ เพราะมีอีกหลายคนที่กำลังรอฉันเธอช้าไปเพียงแค่นิดนิดอาจจะทำให้เสียได้ทั้งชีวิต นะเธอ